สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาติด ตั้งโซลาร์เซลล์นะครับให้พระอาจารย์นะครับ พอได้ใช้น้ำนะครับก็ ไม่ได้ ใช้น้ำ มาหลายเดือนครับ
อ๋อเอาไอ้นั่นมาปิดได้ฝาอยู่หมดอ่ะ
นี่ก็ประมาณ สี่โมงครับสี่โมงครึ่ง ไอ้ท่อ ท่อน้ำนิ้วสองครับนิ้วครึ่ง นี่ประมาณสี่โมง สี่โมงเย็น สี่โมงครึ่งกับห้าโมงครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็ แผงโมโน ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับจำนวนสามแผงนะครับ น้ำไหลดีครับ
เนี่ยมันจะได้น้ำ
แรงตามแดดครับนี้ <laughs> นี่ชุดเทสช่วงเย็นๆนะครับ อันนี้ก็วัดนะครับ อาจารย์นะครับ
คิดว่านี่ไปหัน หันขั้นสูงมาลง
ว่าไว้ฉันหนึ่ง คุณบอกมีน้ำเนี่ยไหลหนึ่ง เอาไปก่อนมันยกมันยกขามได้มันยกได้มันเป็น
เพราะว่าหันหันเทปูนขึ้นไปเลย
เรียกมันก็ยกได้ครับ
เพราะว่าอัน